สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานอีกหนึ่งคันนะคะ ของทางร้านตั้มออโต้ช็อปนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถ Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะจะเป็นตัว Active นะ จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะอ่ามาอัพหน้าอัพท้ายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะแปลงหน้าเป็น Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะเขาเรียกว่าอัพอะไหล่นะคะ เพิ่มเติมอะไหล่เป็นตัวท็อปนะคะ สองพันยี่สิบห้า ตัว อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้ ในการเปลี่ยนก็จะมีตั้งแต่ฝากระโปรงหน้ามาเลยนะคะพี่ๆฝากระโปรงหน้าแล้วก็ตัวไฟหน้านะคะ แล้วก็จะมีชุดสายไฟตรงรุ่นนะคะ มีชุดกระจังหน้านะคะ กันชนหน้าเป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกโมลิ่งไฟตัดหมอก แล้วก็ฝาครอบไฟตัดหมอกเป็นของ อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้ นี่สวยๆหนึ่งคันนะคะ อ่าหล่อลงตัวเลยนะคะพี่ๆชุดหน้านี่ จากรถตัว Active นะคะ กลายเป็นหน้า อาร์ เอส นะคะ เพียงข้ามวันเท่านั้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ รถเป็นสีขาวมุกนะคะ งานสนิทงานเนียนแบบนี้เลยนะคะ มีพลาสติกให้ข้างในด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันค่ะทีนี้ รถเป็นขาวมุกอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังก็อัพมาเลยนะคะ ก็จะมีฝาท้ายนะคะ แล้วก็จะมีไฟท้ายนะคะ แล้วก็อ่าชุดเดินระบบสายไฟอะไรครบเรียบร้อยนะคะ โลโก้ Isuzu โลโก้ Mu-X แล้วก็โลโก้ อาร์ เอส ครบเซตเรียบร้อยนะคะ อะไหล่คันนี้จะเป็นอะไหล่แท้เบิกทั้งคันเลยนะคะ จะเป็นอะไหล่ครบชุดเลยนะคะ มี diffuser นะคะ diffuser ท้ายเป็นตัว อาร์ เอส นะคะ แล้วก็ครอบไฟถอยตรงนี้นะคะ เป็นของ อาร์ เอส ทั้งหมดเลยนะคะ หล่อลงตัวเลยนะคะสำหรับรถหนึ่งคันนี้นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ งานสนิทงานเนียนนะคะ งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นะคะ นี่หล่อลงตัวเลยนะคะ แปลงหน้าหลังนะคะทำให้รถแบบว่าดูไม่ออกเลยนะคะ พี่ๆว่ารถคันนี้เดิมๆแล้วนะคะ เป็นรถ Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อ่า เป็นรถรุ่นเก่านะคะ ที่อ่าอัพหน้าอัพท้ายให้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จะเป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า อาร์ เอส นะคะ ด้านท้ายก็จะดูหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ดีไซน์ของไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นอะไหล่แท้เบิกหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทรงรถนะคะ ดูดุดันนะคะ เข้ากับแม็กกับล้อนะคะ นี่ งานสนิทนะคะ งานเนียนหมดเลยนะคะ ฝาตัดหมอก อาร์ เอส ค่ะ นี่ชุดหน้านะคะ เต็มระบบนะคะสำหรับหนึ่งคันนี้นะคะ ฝากผลงานของทางร้านตั้มออโต้ช็อปไว้ด้วยนะคะ หน้าร้านอยู่บางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปดเก้าสี่เจ็ดหกศูนย์สาม นะคะ สามารถทักแชท add ไลน์สอบถามรายละเอียดสินค้ากันได้เลยนะคะ นี่สวยๆนะคะ ฝากผลงานของทางร้านตั้มไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากหน้านี้ไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะอัพหน้าอัพท้ายเป็น MU-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ ฝากร้านตั้มไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ